โอเคครับผมยินดีต้อนรับเข้าทุยโอเคครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MeiOKC นะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม REMATCH นะครับเป็นเกมฟุตบอลนะครับนี่ เห็นไหม ในเกมนี้จะเป็นการเตะฟุตบอล ที่ผมบอกได้เลยว่าแปลกแปลกกว่าฟุตบอลปกติที่เขาเตะกันอะ ซึ่งจะแปลกยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับโหมดนะครับจะมี 3v3 4v4 แล้วก็ 5v5 วันนี้ผมจะเล่น 5v5 แล้วกันนี่คนยิ่งเยอะยิ่งสนุกผมบอกเลยรอมันหาห้องแป๊บนึง อุ้ยเจอแล้วมา นี่ไงทีมของเราเดี๋ยวทำไมถึงมีโค้ดด้วยวะนะ มา ฝั่งเราผมจะเป็นทีมเสื้อแดงนะฮะ มาเดี๋ยวเปิดก่อน ลุย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ส่งไป ส่งบอลไปหน่อย ฮึบ เอาไปเพื่อนนี่การส่ง ลูกนี้เอาเลยเลยเพื่อนเลย ส่งมานี่ส่งกำลังเอา โอ้โหเลยไปเยอะ เดี๋ยว เสียบ เสียบ เฮ้ยจับเฮ้ย แย่งบอล เพื่อนเอาเลย ใครเปิดไมค์วะ ไป to me to อ้าว เฮ้ยจับเฮ้ยนี่หนูวะยิง ยิงเอาเลย ผมรอหลังใครเปิดไมค์ว่าเสียงพัดลม ต่อบอลต่ออีกรอบ ฮึบยังได้อยู่ อ๋อ โดนเสียบ ทูมี่ เพื่อน สวย ยิงเอาติด มันติด ต่อบอล ต่อบอล เพื่อน เพื่อน ส่งได้ โดนเสียบเลย เพื่อน อะไร เอา ไปเพื่อน โดนแย่ง อะโจ โอ้โหชิบหายแล้วทุกมันยิงแล้วลูกนี้ เดี๋ยวหน้าประตูเรายืนทำอะไรอยู่อะเมื่อกี้ My bad อะไร ดูหน้าประตูดิ โค้ด เขายืนนิ่งเลย ตื่นโค้ช โอ้โอ้ สงสัยโค้ช แบบไม่ถนัดในประตูไง นี่ทุกคนเห็นปะ ไม่มีกรรมการไม่มีออกข้างออกหลังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ ทุกคนเล่นฟุตบอลอย่างอิสระสวย จะมี โอ้โหเดี๋ยวส่งไปไหนวะนะ ฟุตบอลแบบอิสระทุกคนเป็นได้หมดไม่มีกองหน้ากองหลังมีแต่คนยิงประตูเท่านั้น นี่ทักษะ นี่ ยิง นี่ เป็นไง เป็นไง นี่กดไลค์ ดู นี่ดูป้าบน่า เข้าได้ไงวะ มาเสมอ 1-1 ฮะตอนนี้ ชุบชับชุบชับ เพื่อน อะไรเว้ย เฮ้ยเฮ้ยต่อไปต่อไปกระชากกระชากโอ้โหจะเปิดเพื่อนกองหลังข้างหลังมี สปิน แล้วยิงอี คมคม 2-1 ไปดี ย่า นี่กูไม่ skip ด้วยไงกูยิงได้กูไม่ skip หรอกนะ ยิงแบบไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลยลูกแบบไม่มีอะไร มา เอาจริงเอาจริงยังฝั่งนู้นอ่ะเอาจริงได้แล้ว 2-1 แล้วนะ 2-1 แล้วนะ เพื่อน ไหวปะนะ 2-1 เลยนะ กด กด ทางนี้ อ๋อ กด สวยโอ้โหโล่งๆเลยเพื่อนโล่งๆเลย โล่งๆเลยยิงโอ้โห บอลเรียบไปหน่อย มากลับมาตั้งรับฮะ โอ้โหตอกส้น ตอกส้นแบบลอยโอ้โห นัว รับเพื่อนรับ รับธรรมดาไม่ได้ต้องกระโดดรับด้วย โล่งๆเลยโล่งๆเลย เหมือนจะส่งให้นะเมื่อกี้อ้าวเลย โอ้ยรับธรรมดาไม่ได้ต้องกระโดดรับ ขอบคุณครับนี่คุณดู ทุกคนนี่สเต็ปนี่สเต็ป อ้าว เดี๋ยวบอลกูไปไหนน่ะเพื่อน โอ้โหใช่ ขวาจะรับได้ ส่งไปหน้าเลยส่งไปหน้าไม่ได้จะยิงหรอกแค่ส่งไปเฉยๆโอ้เล่นเกมเร็วแล้วด้วย ในประตู อย่าออกไปนอกกรอบ เดี๋ยวยิงไปไหนวะนะ ไปเลยสปิน สปินลูก โอ้โอ้ เสียบ ลุมกลัวอะไรขนาดนั้นนะ ประตูประตู ประตู เฮ้ยเดี๋ยว เยอะ เฮียเป็น คนเต็มไปหมดเลย อีส่งกำลังเอาโล่งมึงโล่งมาก แต่มันต้องส่งฮะ มันต้องส่งเห็นไหมเชื่อผม มันต้องส่ง มาเพื่อนอีกสักลูกปะ อ้าวเลยไม่เป็นไร เติม ส่งได้ ส่งได้ ยิงไปไหนวะ เพื่อน กูเสียบก่อนเลยกูเสียบ ยิง สวย น่าเข้าได้ไงวะ นี่ตอกส้นกลับหลังฮะแล้วลูกนี้ยิง ต้องเรียกเลยว่านายประตูหลบให้เลยเฮ้ย ผมได้เป็นนายโกทุกคน มา ดูทักษะการรับบอลของผม ยิงไหม มาดิ ไปเลยเพื่อนไปเลยไปเลยโอ้โล่งๆเลย3 คน3 คนกองหน้า3 คนเดี๋ยวใครเนี่ยมันจะ กูจับเพื่อนกูจับ นี่ ได้ยิงกันแบบหลากหลายนะฮะ บอกเลยว่าไม่ซ้ำหน้าเหลืออีก42ฮะ42 วิ <laughs> เพื่อน เดี๋ยวตั้งรับก่อนตอนนี้เรานำอยู่ฮะเราจะเล่นแบบไม่รีบนี่สกัดบอล โอ้ยโดนเสียบ โล่งเลยข้างหน้าโล่งมากกูบอกเลย หลังได้เพื่อนสวยไป3 คนเอายังไงดีกูมองหน้าก่อนเลยโอ้โหรับได้ กลับด่วนเลยกลับด่วนเลย โอ้โหส่งไปด้านบน ส่งไปด้านบน ส่งไปด้านบน ไหวปะน่ะ ไหวปะ หมดเวลาแล้วฮะสักลูกก่อนปะเพื่อนสักลูกก่อนปะ สักลูกก่อนเปล่าสักลูกก่อนเปล่า สักลูกก่อนเปล่าเพื่อนยิงเลยยิงยิง เดี๋ยวนะประตูมันไปทำอะไรวะเมื่อกี้ yes งะ <laughs> ในประตูเหมือนจะโลกนะเมื่อกี้ นี่วิน จัดไปหน่อๆฮะ กี่ประตูวะเมื่อกี้5 ประตูวะจะไม่ได้เหมือนกัน มาต่อกันเลยกับแมตช์ที่2ฮะโอ้โหรอบนี้ชุดขาวอ่ะ โอ้ชุดขาวชุดดำ มา บอยันหลอกบอยัน เฮ้ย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 จะเอาเหมือนจะแหลกเหมือนจะแหลกเหมือนเน็ตผมจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพื่อน นี่กูแหลกอยู่ปะเนี่ย อะเจ้าเฮ้ย เฮ้ยมีเทคนิค เฮ้ย ยิงไม่คมเท่าไหร่นะมันจะยิงไม่คม เฮ้ยชุบ เฮ้ยชา ฮึบ ไม่กี่วิกูโดนแล้วล่ะ แวดไปเพื่อน ตีเสมอก่อนเว้ยตีเสมอ ชุบชุบอันนั้นนั่นแน่ หน้าประตูป่าวะพอวงประตูเลยกัน เดี๋ยวตรงนี้คนเยอะชิบหายเพื่อน หลังมี หลังโล่งเลย ฮึบ เอา หยุดนะ ไอ้ประตู ฮึบลูกสูตรมันยิงลูกสูตร ชิบหายแล้ว2-0แล้วทุกคนนี่ ไปเพื่อนเอาไป2-0เด้ก็ถูก ส่งไปไหนวะ เฮ้ยเฮ้ย เป็นมวยเหรอ ไม่ต้องเพื่อน ส่งให้ใครวะฮัลโหล เฮ้ยโอ้ยตกใจหมดโอ้ยเล่นเองเหรอ เดี๋ยวทำไมฝั่งเรามันมี4คนวะนี่มันโหมด 5v5 ใช่ละ เฮ้ย เดี๋ยว รับ อันนี้เบิ้ล อันนี้เลย4คนก็สู้กูบอกเลย กูไม่ยอมหรอกนะ แล้วกูเสียบไงมงนี่มงสกัด บอลเปลี่ยนทิศบอลเปลี่ยนทิศ โอ้ยสไตล์ไม่น่าหมด โดนยิงไปเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย ลงเลยเฮ้ยไปไหนมันยิงไปไหน จ้า เฮ้ย เดี๋ยว ยิงเบิ้ลยิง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  ส่ง โอ้โห โอ้โหเสียบไม่ทันนี่กูเวอร์เลยช็อตเมื่อกี้มัวจัด มัวทรง โอ้โหกลางมันเต็มเลยเดี๋ยวผมต้องไปเติมกลางวะเลี้ยง stamina ก่อน ต้องเปิด มันต้องเปิด มันต้องเปิด ไม่เปิดไป แม่งเอ้ย เพื่อน รับสวยทางนี้ทางนี้ ฮึบ ทุกคนดูลูกนี้โค้งๆโอ้โหไม่เข้า เอาไหมเอาไหม รักษาฟอร์มไว้รักษาฟอร์มไว้ยีมันอย่าให้มันนำไปมากกว่านี้เลย โอ้โหโอ้โหกองหน้าสองคนมงแล้วกูเลยจัด โอ้โห no 3-0แล้ว ไอ้นี่อีกแล้วอ่ะไอ้ใส่หมวกเนี่ย โอ้โห คือตำแหน่งแบบลงเท้าพอดีอะนะ ตำแหน่งแบบยังได้เลยกูเหลือ4คน ไม่มีคนชาวออนไลน์มาเติมเลยเหรอ แล้วรับ รับไปเพื่อน มานับตัวเองนับตัวเองเพื่อนไปเล่นเป้าไปเล่นเป้าโอเคไม่เล่น เพื่อนอยากเป็นนายประตู เดี๋ยวมันต้องส่งมันต้องส่งมันต้องส่งเชื่อกูวะ เชื่อเป้า ไม่เข้าโอ้เมื่อกี้นะถ้าตรงกรอบนี้เรียบร้อยนะ ยังไม่ได้ทักประตูเลยเพื่อน โห โห โอ้โหโอ้โห มันต้องตอกส้นมันต้องตอกส้น เชื่อผม โอ้โหไอ้เอ้ยหันไปทางไหนก็มีแต่เสื้อดำเต็มไปหมดเลย กันไว้ กันไว้ โอ้โห เล่นง่ายเลยมันนำศูนย์ แล้วผมเสียบตั้งแต่ตรงนี้ไง ผมเสียบอีกตั้งแต่ตรงนี้ไงรับเพื่อน ส่งทางนี้ได้นะ ยิงเลยเนี่ยมันยิงเลย มันเลือกที่จะยิงแต่ที่จะส่ง ฝากด้วยนะข้างหลังไม่วิ่งแล้วตามไม่ทัน โล่งๆเสียบแล้วกูเสียบเลย ไปไหนโอ้โห stamina แดง แดงจีเลยพี่จ๋า เพื่อน เพื่อน สเต็ปสเต็ป สเต็ปยิง มัวจัดจะยิงอย่างเดียวเลยโอ้โห เชี่ย จะคม ไอ้นี่อีกแล้ว แม่งบอลมันลงเท้าตลอดเลยทุกคนดูดิเปิดปุ๊บนี่แล้วมันยิงเลยโอ้โหสวยจัด 4-0 แล้วแพ้เลยโอ้โห เรามีกันอยู่4คนนะ มันเหมือนกับมีคนได้ใบแดงไปคนหนึ่งอะ มารอบนี้แหละ ทีมกูมีโค้ชอีกแล้วโอ้โหเขี่ยบอลก่อน อ่ะเพื่อน ดีๆนะดีๆ รอบนี้โค้ชไม่ได้เป็นนายประตูก่อน สวยต่อบอลได้ดี ยิงก่อนเลย นะอย่าให้อะไรเลยยิงก่อนเลย นี่ผมกลับหลังเลย นี่เดี๋ยวมันรออยู่แล้วไอ้หมอนี่อ่ะ ชุบบังเอาไว้ เดี๋ยวทีมกูได้เขี่ยก่อนไม่ใช่เหรอ โดนก่อนประจำเลย โอ้โหนี่มันลายอะไรวะน่ะ มา นายประตูเอง พร้อมเพื่อน ผมจะรักษาประตูยิ่งชีพผมบอกเลยนะว่านายประตูเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากแหละผมก็ นั่นเลยนะเข้าใจมาแล้ว มาแล้วโค้ช สักลูกเพื่อนสักลูกขอสักเม็ดหนึ่ง สักเม็ดหนึ่งเว้ย โอ้ยน่ากลัวใช่ไหม ตุ้มสวย นี่ตรงเต็มเข้าหน้าต่าง เยี่ยมฮะ ขอดูดิ ชึบ ตรงนี้บล็อกไว้ได้ครับแล้วยิงไปแล้วตูมโอ้โหนายประตูฝั่งนู้นมันจะวิ่งงงๆมา1-1แล้ว ทีนี้ก็เหลือแต่ขึ้นนำ แล้วเพื่อนเราเข้าชาร์จอย่างไวโอ้โห แล้วยิงลูกนี้ มันจะรับไม่ได้ครับผม เอ้ยกันไว้กันไว้ มันต้องส่งแหละ เห็นไหม มันไม่ลงมาเล่นเองหรอก เดี๋ยวผมดีนั่นสเต็ป มีสเต็ปมีสเต็ปนะประตูเอ้ยโอ้โห อะไรวะนะสเต็ปเมื่อกี้ เหลือฝั่งนู้นอยู่4คน เพื่อนรับ ไป ผมไว้ใจคุณ สวย ยิง กูยิงอย่างเดียวกูไม่สนใครทั้งนั้น เดี๋ยวเริ่มนัวแล้ว มันจะเริ่มนัว ไปโค้ชโอ้โหโค้ชโชว์สเต็ปฮะโค้ชโชว์สเต็ปลูกนี้แล้วไปประกบ2คนมันจะเอาเขาไม่อยู่แล้ววิ่งมาลูกนี้เอายังไงดีจะยิงเลยไหมแล้วก็ยิงไปแล้วนะฮะ แล้วตอกส้นกลับหลังและเข้าประตูไปเลย สุดยอดจริงๆครับโค้ช สมแล้วจริงที่เป็นโค้ชฮะไม่รู้ชื่ออะไรเหมือนกัน นี่มาดูลูกเมื่อกี้ฮะป๊าบนี่เฮ้ยหรือว่าจริงๆแล้วลูกแรกเป็นสูตรนี่แล้วตอกส้นเข้าไปเป็นไง สูตรนะ เป็นแผนเป็นแผน ฮึบ แต่ประตู ฮึบ เปิดไปไกลเลยนะเมื่อกี้ อย่าบังอย่าบัง โอ้โหพอกดวิ่งเร็วแล้วว่ามันเกาะบอลไม่ค่อยอยู่อ่ะเหมือนฟุตบอลมันหลุด เท้ายิงลูกนี้ รับได้ เปิดไปด้านบน ทำไมนายประตูอยู่ตรงนั้นวะ เปิดไปก่อนฮะมีคนรอเติมอยู่แล้ววิ่งขึ้นไปนี่กระชากกระชาก แล้วลูกนี้ เซฟไว้ได้ฮะมาตั้งรับกันต่อกลับมาตั้งรับกันต่อ ชุบชับชุบชับโค้ชเราชุบชับชุบชับยุบยับ ไปเพื่อน สวยโค้ชไป ไม่ต้องห่วงผมอยู่หลังฮะสวยครับสมเลยจริงสมเลยจริงที่เป็นโค้ชสมเลยจริงสมเลยจริงสมเลยจริงลูกนี้ว่าไงลูกนี้ส่งให้กูหรือเปล่าเมื่อกี้ <laughs> แล้วยิงมาประตู มันส่งให้กูว่าเมื่อกี้ จับจับจับหนาวเพื่อน ไป อะไรวะเมื่อกี้ลูกสูตรโอ้โหมง ตาไม่น่าหมดเลยเลี้ยงก่อนเลี้ยงก่อนเติมเติมเติม ชุบอ๋อฮะโค้ชตัดหน้าโค้ชตัดหน้ากูไปหรือเปล่า ค่อยๆเพื่อนค่อยๆกูยังไม่ได้ยิงเลยกูวิ่งอย่างเดียวกูวิ่งมั่วมาก Thank you ขอบคุณมากฮะ โต มายังไงดี 3-1 แล้วนะ 3-1 แล้วนะเอ้ยเหมือนจะ 4-1 แล้วนะเหมือนจะ 4-1 แล้วนะ คนนี้อีกแล้วเหรอนั่นเก่งจังเลย ปั๊บนี่แย่งบอลมาแล้วก็ยิงตูม คนละทิศคนละทางกันเลยนะหน้าประตูลูกบอลเมื่อกี้ ปั๊บ ยังมีเวลาอยู่ฝั่งเขาอาจจะ กลับมาตีเสมอหรือนำได้นะเกมนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ เฮ้ย เฮ้ย สูตรหรือเปล่าสูตรแน่นอน ชุบ ยิง ยิง กูรออยู่แล้วเพื่อน กูรออยู่แล้วขอบคุณมาก นี่ยกนิ้วไว้เลยนี่ ก็ยิงปั๊บนะแล้วผมก็รออยู่แล้วก็ยิงเข้าไป เต็มข้อล่อไปเต็มแข้งชนะเลย 5-1 แล้ว เรียบร้อย ทีมงานคุณภาพ โอเคครับผมก็จบไปแล้วสำหรับ rematch นะครับผม นี่ ก็สำหรับใครนะครับผมที่กดเข้ามาดูช่อง MeiOKC นะครับผมก็ฝากกดไลค์นะฮะผมแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผมก็ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่เกมหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม เข้าไปสินี่ ยิงอัดประตูเข้าไปบ๊ายบายไปแล้ว